สวัสดีค่ะจากร้านช่างฮันวาซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้เป็นอมาฟิตทีเล็กโปรนะคะของคุณเนนภานะคะส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะอาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะอันนี้เสียบใส่ชาร์จนะคะถอดใส่ชาร์จเสียบสสยชาร์ตถอดใสชาร์จนะคะนี่นะคะ ต่อสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะปุ่มเล c t ปุ่มแบ็คปุ่มเล c t ปุ่มแบ็คปุ่มเล c t ปุ่มแบ็คปุ่มดาวปุ่มอ p ปุ่มดาวปุ่มอ p ปุ่มดาวปุ่มอ p เลื่อนด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาอ,อันนี้เลือเลอลเล่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะนี่นะคะนี่นะคะอเค เรียบร้อยนะคะพวกนาฬิกามาฟิตนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ